I love you. Mommy, I love you. Mommy, I love you. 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 I love you.
后面呢？后面ข้างหลังตรงนี้เช็ดล้างหรือยังลูกล้างสะอาดหรือยังตรงนี้ยังไม่ล้างสะอาดเลย สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้ำในช่องสะใภ้จีนอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเปิดคลิปแบบหัวฟูๆเนาะน้ำเอาลูกนอนแล้วลูกไม่ยอมนอนนะทุกคน เนี่ยกล่อมมาแล้วอยู่3 ชั่วโมงจะ4 ชั่วโมงแหละยังยิ้มอยู่ นางไม่ยอมนอนนะคะ ก็เลยว่าไม่นอนก็ไม่นอนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำซุปนะคะ มันเป็นซุปเห็ดหูหนูไม่ใช่ มันเป็นซุปเห็ดหรือว่าซุปอะไรเนี่ยนะไม่แน่ใจว่าภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรนะคะ ก็เป็นซุปที่น้ำเคยกินก่อนหน้านี้เนาะแล้วก็มีพี่ๆหลายคนเรียกร้องมานะคะ อยากเอาไปลองทำดู เดี๋ยวน้ำจะพาทุกคนไปลองทำนะคะ ใช่ไหมครับไปไหม ไปไหมครับไม่นอนนะคะ ไปกันเลยเดี๋ยวก็ไปอ่านคอมเมนต์ด้วยกันนะคะ ไปไหม
ไป
ไป อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องเอาเห็ดหูหนูขาวมาล้างทำความสะอาด แล้วก็แช่ให้มันพองตัวก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดหูหนูขาวอบแห้งมาเนาะ แล้วหลังจากที่เราแช่เสร็จแล้วมันก็จะพองตัวแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามันไปตัดนะคะ ส่วนขนาดนะคะจะตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนตัวที่บ้านเนี่ยจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็แกนในมันเนี่ยแข็งๆน้ำจะไม่เอาเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เล็กๆเป็นชิ้นๆคำๆนี่นะคะ ของก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยเนาะก็จะมีเห็ดหูหนูขาวนะคะนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะมีปิ้งถังหรือน้ำตาลกรวดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเม็ดโกจิเบอรี่นะคะ อันนี้เป็นพุทราจีนแห้งนะคะ แล้วก็มีคนถามนะมาเนาะว่าใช้พุทราจีนแห้งหรือว่าเชื่อมนะคะ ใช้เป็นแห้งเนาะนี่ ไปเราก็จะเอาอันนี้ลงไปตุ๋นนะคะ พร้อมกับโกจิเบอรี่แล้วก็พุทราจีนนะ ตอนนี้นะคะเราก็จะตุ๋นเห็ดหูหนูขาวไปได้สักพักหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาลงพวกของเครื่องปรุงนะคะอันนี้พุทราจีนน้ำเอาไปหั่นเรียบร้อยเนาะมันจะได้สวยงามนะคะถ้าใครไม่หั่นก็ได้จะปอกยังไงก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นลูกไปก็ได้เนาะแฟนน้ำง่ายๆก็คือใส่ลงไปเลยเนาะ นะคะระหว่างที่เรารอตุ๋นทังนะคะทุกคนเรารอ ทังสุกเนาะเราก็จะมาอ่านคอมเมนต์กันค่ะเพราะว่าน้ำเคย
What?
ถามไปในคลิปก่อนหน้านี้เนาะว่าทุกคนอะมองน้ำจากที่น้ำทำคลิปเป็นยังไงบ้างนะคะน้ำมีลักษณะนิสัยยังไงตามที่ทุกคนคิด
Banana,
ที่ทุกคนเห็นเนาะไม่ใช่ลูกอย่าเพิ่งพูดนะครับเดี๋ยวมาขอพูดกับทุกคนก่อนเนาะกับพี่ๆก่อนนะครับ
banana.
ก็มีหลายๆคนนะคะคอมเมนต์น้ำมาจริงๆอ่ะน้ำอยากจะทำคลิปนี้แยกออกไปแต่ก็คือกลัวมันน่าเบื่อความที่หลายๆคนไม่ได้คอมเมนต์ไปในทางที่ ดึงดราม่าอะไรเท่าไหร่เนาะครับใจเย็นๆลูก
Yeah. Yeah, okay.
ก็คือจะไปในทางที่ทางเดียวกันเนาะจริงๆอ่ะน้ำก็อยากจะเอาตัวเองมาแฉให้ทุกคนฟังเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็ครบ1 ปีกว่าแล้วนะคะที่น้ำกลับมาทำคลิปนะครับ พูดเบาๆนะคะแล้วก็ อยากจะเอามาให้ทุกคนดูจริงๆว่าเรามีลักษณะนิสัยยังไงเพราะว่า เมื่อเราได้อยู่ด้วยกันเราก็ควรที่จะรู้กันจริงๆนะคะเพราะว่ามีหลายๆคนนะคะพี่ๆหลายๆคนมากมายเลยที่เขาติดตามน้ำมาจริงๆติดตามน้ำมาตั้งแต่แรกๆเลยจนถึงปัจจุบันนี้ยังคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะมากๆเลยเนาะก็คือจะจำกันได้แทบจะทุกคนแหละถ้าแบบใครที่มาเม้นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าเอามาอวดใหญ่เลย ไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะคะพี่น้ำเป็นคนน่ารักค่ะแต่ที่น่ารักมากกว่านั้นก็คือเป่าเปาถ้าอยู่ใกล้ๆจะไปฟัดให้แก้มฉ่ำเลยอันเนี้ยพี่ฟัดแบบฟัดจนน้องร้องไห้ก็มีนะคือมันหมั่นเขี้ยวมากเลยนะ
พี่คะ
พี่ครับนะแล้วก็คอมเมนต์ต่อไปนะคะสำหรับเราคิดว่าคนเกิดเดือนนี้น่าจะเหมือนกันเป็นคนตรงๆไม่สนคำใครกดง่ายหายเร็วจริงใจและสุดท้ายน่ารักจ้าขอบคุณนะคะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะตรงนะไม่แน่ใจว่าพี่เขาก็เกิดเดือนเมษาเหมือนกันกับน้ำไหมนะน้ำเกิดเดือนเมษาเนาะเป็นคนตรงๆไหมจริงๆอ่ะเป็นคนตรงๆแล้วก็ออกจะไปทางขวานผ่าซากมากเมื่อก่อนอ่ะจะไม่ค่อยฟังใครไม่ฟังเลยเป็นคนที่แบบ เอาตัวเองเป็นใหญ่เป็นคล้ายๆแบบอารมณ์เหมือนน้ำเต็มแก้วนะน้ำแบบนิสัยเสียมากๆเลยเมื่อก่อนอะคือแบบ ฉันจะเอาอย่างนี้ฉันจะทำแบบเนี้ยคืออย่างเงี้ยไม่ยอมรับความคิดเห็นจากคนอื่นอะไรอย่างนี้เนาะจนแบบว่าพอเรามาจุดหนึ่งที่เราน่าจะโตขึ้นมาแล้วมั้งเราก็แบบปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะคือจะไม่พยายามเป็นน้ำเต็มแก้วจะพยายามรับฟังคำคิดเห็นของคนหลายๆคนอะไรเงี้ยเพื่อมาดูตัวเองเพื่อมาส่องกระจกดูตัวเองว่าตัวเองเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะ ก็กดง่ายหายเร็วคือกดง่ายมากหายเร็วมาก <laughs> บางทีก็กดเองแล้วก็หายเองแฟนก็งงๆนะคะ แล้วก็ถามว่าจริงใจไหมน้ำถามว่าน้ำจริงใจไหมน้ำจริงใจกับทุกคนนะคือถ้าเกิดว่าใครดีมาเราดีกลับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ดีมาเราก็ไม่ดีกลับเหมือนกัน ก็แบบคุณมายังไงเราก็ให้อย่างนั้นไปอะไรเงี้ยแต่เพื่อนๆน้ำก็จะแบบเตือนน้ำตลอดนะแบบเวลาเจอเพื่อนใหม่ๆกลุ่มใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเตือนน้ำนะคะ ขออนุญาตที่พูดคำหยาบเนาะก็คือเขาก็จะบอกว่ากูเตือนมึงแล้วใช่ไหมเขาอะเห็นมึงเป็นเพื่อนไหมถ้ามึงเห็นเขาเป็นเพื่อนเขาแบบเห็นมึงเป็นเพื่อนไหมลองอย่าให้ใจใครมากอะไรเงี้ยคือน้ำเป็นคนที่ให้ใจเขามากๆเลยเนาะก็มาความคิดเห็นต่อไปนะคะน่าจะเป็นคนง่ายๆไม่เรื่องมากไม่จู้จี้จุกจิกชอบเอาใส่ใจคนอื่นอะไรที่ทำได้จะชอบทำเองมากกว่าใช้งานคนอื่นเป็นคนคิดบวกมากกว่าคิดลบเป็นคนที่ไม่ค่อยเคร่งเครียดจากที่ติดตามคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้จริงๆอ่ะน้ำว่าน้ำเป็นคนที่เวลาอยู่กับใครจะเป็นไปเหมือนกับคนคนนั้นซึ่งก่อนหน้านี้น้ำเคยเอาตัวเองไปอยู่กับคนที่คิดลบคิดกับคนอื่นในแง่ลบมากๆเราก็จะแบบเหมือนไหลตามอ่ะเราก็เหมือนไหลตามเขาด้วยความที่เราไม่ได้นิ่งพอก็แบบนิ่งๆไหลไปตามเขาไหลไปตามกรรมพันธุ์สังคมนะก็แบบไม่ได้โทษเขาหรอกแต่คือพอจุดหนึ่งเราก็แบบมาอยู่กับคนอีกกลุ่มหนึ่งคือเขาเป็นคนคิดบวกอะไรอย่างเงี้ยในทางที่ทางเดียวกันเป็นคนที่คิดบวกแล้วก็ไม่ได้เป็นคนโลกสวยอะไรเงี้ยเราก็แบบเพิ่มมานั่งชั่งใจคิดนะคะก็แบบเราอ่ะก็เป็นคนที่แบบไหลไปตามกับคนได้มากๆเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดึงตัวเองกลับมาให้อยู่กับตัวเองมากที่สุดแล้วก็จะไม่พาตัวเองไปอยู่กับคนที่เขาคิดลบพอเวลาเขาคิดลบอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนจะแบบ คิดลบไปหมดเลยมันดูไม่มีความสุขนะมันไม่มีความสุขจริงๆพออยู่กับคนคิดลบๆแล้วเขาก็เหมือนดึงเราไปอยู่ในกับความคิดลบๆอ่ะเราก็แบบไม่ค่อยมีความสุขละอะไรอย่างเงี้ยเนาะถามว่าเป็นคนไม่ชอบเจ้าจี้จุกจิก ไม่เรื่องมากนะไม่ค่อยเรื่องมากหรอกแต่ถามว่าจู้จิกจุกจิกไหมจู้จี้จุกจิกมากกับเรื่องลูกนะคะจะเป็นคนค่อนข้างที่จะจู้จี้เรื่องลูกมากๆนะเวลาแบบแม่หรือแม่ย่าอะไรเลี้ยงลูกให้หรือว่าสามีดูให้แล้วมันไม่ถูกไม่ควรที่แบบตามที่เราจะเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะจุกจิกเขามากๆค่ะ ไปคอมเมนต์ต่อไปนะคะอันนี้พี่น้องไอ้แนทไอ้นัทไอ้แนทไม่แน่ใจนะคะพี่คนนี้คือเขาติดตามน้ำมานานแล้วเนาะแล้วก็คอมเมนต์บ่อยมากน้ำจะจำได้นะคะปีว่าน้องน้ำเป็นคนมีเสน่ห์ร่าเริงคุยน่าฟังเป็นผู้หญิงที่กินง่ายปรับการกินได้ดีมากคิดถึงเปาๆนะครับนะก็จริงๆน้ำอ่ะก็ไม่ได้ร่าเริงตลอดเวลาก็ยังมีแบบอารมณ์ที่ ครับคิดถึงเป่าๆใช่ลูกก็จะเป็นคนที่แบบไม่ได้ร่าเริงตลอดเวลานะคะมันก็อยู่กับการที่ว่าเราอยู่กับใครด้วยแล้ว ก็
No, no.
อารมณ์ตอนนั้นด้วยนะคะว่าเราเป็นยังไงมากบางทีวันไหนไม่ได้นอนดีหรือว่าหงุดหงิดหรือว่าเป็นประจำเดือนอะไรก็หงุดหงิดก็เป็นเหมือนแบบผู้หญิงทั่วๆไปนะคะแต่ว่าเวลาที่น้ำทำคลิปอะน้ำจะ ไม่เอาอารมณ์หงุดหงิดคือเวลาเราหงุดหงิดอะเราจะไม่ทำหรือว่าเวลาเราไม่มีอารมณ์ที่จะทำจริงๆเราจะไม่ทำเราจะแบบรู้สึกว่าเราอยากทำเราอยาก happy เราอยากแสดงสื่อแบบอารมณ์ออกมาทางหน้าตาให้ได้มากที่สุดเพราะว่าน้ำเป็นคนเก็บอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ถ้าน้ำหงุดหงิดหรือว่าน้ำร้อนหรือว่าน้ำที่แบบไม่พอใจอะไรอะเราจะส่งออกมาทางหน้าให้ทุกคนเห็นได้ชัดนะคะก็เป็นผู้หญิงที่น่าจะกินง่ายปรับการกินได้ดีมากอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เลยน้ำเป็นคนกินยากกินยากมากๆคือถ้าเกิดว่าอะไรไม่ชอบจะไม่กินอะไรที่เคยกินแล้วไม่ได้ก็จะไม่กินอีกเลยนะคะก็ยากการกินยากมากแล้วก็จะติดอาหารที่เป็นอาหารเหนือจริงๆ
Kia, Kia,
มันแบบ
Kia,
ต้องได้ต้องเหนือจริงๆหรือไทยจริงๆไม่กินยาครับลูกไม่ใช่ไม่สบายนะลูกสบายดีกินยาไม่ได้
Kia, Kia.
ก็เป็นคนที่กินยากมากเลยนะคะ
Kia.
ไปคอมเมนต์ต่อไปค่ะติดตามตอนไปบ้านนอกน้ำในสายตาพี่เป็นเด็กมีมารยาทขยันรักครอบครัวใช้ชีวิตอิงธรรมชาติเป็นแม่ได้เต็มที่แม้จะอายุยังน้อยนะคะก็คือน้ำ ไม่ได้ธรรมชาติมากแหละทุกคนจมูกก็ปลอม <laughs> นะก็จมูกก็ทำมา2 รอบแล้วเนาะนี่ดูลูกสิลูกดังแมกเหมือนแม่ตอนเด็กๆเลยนะคะไม่ใช่นะคะก็ถามว่าเป็นเด็กมีมารยาทไหมนะไม่ได้เป็นเด็กที่มีมารยาทจ๋าขนาดนั้นค่ะแต่ว่าเราอยู่กับใครเราทำอะไรอยู่กับใครมากกว่าเราก็จะต้องมีกาลเทศะเนาะเพราะว่าเราก็อยู่ในสังคมไทยที่ควรมีมารยาทอะไรเงี้ยเราก็ดูว่าเราควรพูดกับใครยังไงแต่ว่าเราอยู่กับเพื่อนน้ำก็กูมึงเต็มที่เลยค่ะทุกคนก็ยังมีกูมึงบ้าอีปกติเลยก็จะเห็นในคลิปก่อนๆเนาะที่แบบตอนที่เพื่อนมาอะไรเงี้ยก็จะมีบ้างนะคะก็มีหลุดมาบ้างถามว่าขยันไหม
No, no.
มันไม่ได้เป็นคนขยันค่ะเวลาขี้เกียจขี้เกียจมากๆไม่ทำอะไรเลยนะทุกคนไม่ทำอะไรเลยแต่ว่าถามว่าทำไมหานู่นนี่นั่นทำอาจจะเป็นเพราะว่าเรา hyper มากกว่าเราอยู่ไม่นิ่งมากกว่านะคะก็หานู่นหานี่ทำอยากได้เงินอยากมีเงินถามว่าเงินที่มีพอไหมมันก็ถ้าเกิดว่าคนที่พอมันก็พอกินพออยู่ไปแค่นั้นแต่คือว่าสำหรับน้ำมันไม่พอมันต้องหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ว่าวันไหนที่เราจะหาไม่ได้เรามีเงินอยู่ในนั้นแหละเราอุ่นใจเรามีเงินเก็บไว้ในนั้นเราอุ่นใจเพราะว่าเรามีลูกมีแม่ที่ต้องดูแลนะคะเราก็อยากจะ เอาจริงๆนะว่ามีเงินในบัญชีมีเงินในมือมันอุ่นใจมากที่สุดน้ำก็เลยแบบว่าเวลาเจอช่องทางไหนที่มันจะสามารถหาเงินได้ก็เลยอยากทำนะคะอยากทำอยากหาคือแบบทางที่สามีก็ไม่ได้สนับสนุนหรอกเราก็แบบก็อยากทำอยากหามาด้วยตัวเองเท่านั้นเองเนาะแล้วก็มาคอมเมนต์ต่อไปนะคะช่วงแรกเห็นคลิปยอมรับเลื่อนผ่านจนมีวันหนึ่งยอมกดเข้ามาดูเลยรู้ว่าน้องน้ำมาทำคลิปเป็นตัวเองมากๆเป็นผู้หญิงที่ทำเองเก่งบุคลิกคล้ายๆเราชอบลุยๆเลยติดตามมาตลอดและอีกอย่างเอ็นดูน้องเป่าเปามากด้วยก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เอ็นดูเป่าเปาเนาะน้ำก็ อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะมันก็จะเป็นชีวิตจริงของน้ำแหละแต่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของน้ำเหมือนกันนะคะก็ไม่ได้เป็นทั้งหมดทั้งมวลบางครั้งบางทีนะมันจะมีหงุดหงิดงอแงหรือว่าอะไรกับสามีหรือว่าที่บ้านบ้างแต่น้ำก็ไม่ได้เอามาให้ทุกคนดูน้ำก็จะเอามุมที่แบบว่ามันเป็นสาระแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบควรจะดูน่าดูมากกว่ามาให้ทุกคนดูไม่ใช่ว่าน้ำไม่แสดงออกไปอย่างนี้แล้วน้ำจะไม่เป็นแบบนี้หรือว่าคนอื่นที่แบบดูแรงจังเลยตอบด่าทุกคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยดูแรงจังเลยอีกมุมนึงเขาอาจจะไม่แรงก็ได้อาจจะเป็นตรงๆหรือไม่ชอบหรืออะไรต่างๆเพราะว่า อาจจะแบบ สนใจหรือว่าเฮ้ยคุณไม่ควรมาก้าวก่ายสิทธิของเรานะอะไรเงี้ยแต่สำหรับน้ำก็คือว่าถ้าวันไหนที่เจอน้ำหงุดหงิดแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ไม่ดีน้ำก็ตอบกลับแรงอยู่นะแต่ถ้าวันไหนที่แบบผ่านๆก็คือผ่านๆไปก็ลบคอมเมนต์ไปก็แค่นั้นก็มันแล้วแต่อารมณ์นั่นแหละ เนาะไปแล้วก็คอมเมนต์ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะคะที่น้ำยกมาตอบเนาะก็พี่คนนี้นะคะน้ำจะจำได้ด้วยเนาะพี่คนนี้เขามาคอมเมนต์น้ำบ่อยมากๆเลยนะคะคลิปแรกที่ได้ดูคือบ้านสามีจีนค่ะชอบความเป็นธรรมชาติของน้องน้ำนะคะมีทั้งถูกและผิดเหมือนชีวิตจริงของเราที่ต้องเรียนรู้กันไปประเทศจีนเป็นประเทศใหญ่มากๆโอกาสที่จะได้เที่ยวคงยากได้ดูเรื่องเล่าผ่านคลิปที่น้องน้ำทำก็เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยดีใจนะคะที่ได้พบสามีที่น่ารักประทับใจยิ้มหวานของหลานชายมากๆเลยเพราะตัวเองก็เลี้ยงหลานชายในวัยใกล้ๆเคียงกันกับเป่าเปาเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากนะคะก็นั่นแหละค่ะทุกคนเหมือนประมาณว่าเราเริ่มมาจากที่เราอยากทำเราแฮปปี้กับการทำนะคือแบบน้ำไม่ค่อยมีคนคุยด้วยแล้วเราก็แบบยกกล้องขึ้นมาพูดแล้วก็แบบได้พูดภาษาไทยแล้วได้เหมือนระบายออกไปมันก็แบบ เป็นตัวของเราไปนะคะจริงๆน้ำน่ะเรียนรู้มากับพี่ๆทั้ง คนที่รักแล้วก็คนที่ไม่ชอบก็ เรียนรู้มากับทุกอย่างเลยจริงๆตั้งแต่ช่วงที่ทำคลิปแรกๆนะคะก็จะมีที่บ้านแฟนเนาะเปิดบ้านแฟนที่แบบบ้านเก่าอ่ะอันนั้นนะคอมเมนต์นะโดนด่าเยอะมากทั้งคนจีนทั้งคนไทยกล้องสายนู่นนี่นั่นคือหลายๆคนก็จะแบบเตือนน้ำก็จะเอาคำพวกนั้นอะค่อยๆมาปรับเปลี่ยนตัวเองถ้าไหนที่มันไม่ดีจริงๆแฮะแบบเขาบอกว่าไม่เห็นจะมองกล้องเลยมองแต่หน้าตัวเองอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นเรื่องจริงน้ำก็เลยเอามาปรับแล้วก็มีหลายๆคนแบบว่าเหมือนประมาณแบบติแรงก็คือ แบบเหมือนประมาณว่าเสียงเบามากแล้วก็ภาพสั่นมากเวียนหัวจะอ้วกไม่ต้องทำหรอกอะไรเงี้ยคือถามว่าเขาติแรงไหมมันแรงแต่ถามว่าเราย้อนกลับมาดูตัวเราอะเราถ่ายวิดีโอภาพมันสั่นจริงๆไหมมันก็จริงเราก็เลยเอามาปรับ ค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันไปแล้วก็ช่วงนี้ลูกก็ไม่ได้ไปโรงเรียนด้วยน้ำก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ก็อาจจะห่างหายไปแต่น้ำก็พยายามที่จะปรับเวลาให้มันแบบอยู่คงทุกอาทิตย์ให้ได้ที่ว่าน้ำจะต้องลงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์ละกี่คลิปวันไหนบ้างเวลาไหนบ้างอะไรเงี้ยน้ำก็พยายามรันเวลาให้มันสม่ำเสมอนะคะช่วงนี้ก็ขอลองเวลาก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาบอกทุกคนอีกทีนะคะว่าจะลงวันไหนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้น้ำมาตลอดแล้วก็ไม่เคยให้น้ำต้องมาเปลี่ยนตรงไหนอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็มองน้ำในแง่ดีมาตลอดอาจจะเป็นด้วยภาพลักษณ์ที่น้ำให้ทุกคนดูก็ได้เนาะอามอาจจะแบบไม่ค่อยรู้อะไรแบบมากมายเท่าไหร่อันไหนที่รู้ก็จะบอกว่ารู้นะคะอันไหนที่บอกไม่แน่ใจไม่รู้ก็จะบอกไปตรงๆเลยเพราะว่าเราไม่อยากให้ทุกคนที่ดูอะเสพสิ่งที่ผิดๆไปนะคะก็ เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะใครรู้อันไหนก็แก้ให้น้ำด้วยนะคะทุกคนก็ฝากติดตามช่องเล็กๆของบ้านเราไปด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพากันกลับจีนเมื่อไหร่เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่จีนเหมือนเดิมเนาะไปตอนนี้น่าจะได้แล้วแหละซุปทังนะคะไปดูกันเนาะ นี่นะคะทุกคนนี่โอ้นี่นะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่นะคะซุปเห็ด หูหนูขาวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะหรือว่ายี่เหอทางนั่นเองนะคะก็จะมีสมุนไพรจีนเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นโกจิเบอรี่นะคะหรือว่าพุทราจีนหรือว่าเห็ดหูหนูขาวเนาะอันเนี้ยคนจีนเขาเชื่อว่า ผู้หญิงกินแล้วเลือดลมจะดีนะคะในช่วงเป็นประจำเดือนอะไรเงี้ยเราก็ใส่ขิงแก่ลงไปไปต้มด้วยเนาะปกติถ้าเป็นประจำเดือนน้ำจะไม่ใส่เป็นน้ำตาลกรวดนะคะน้ำจะใส่เป็นน้ำอ้อย แต่ว่า บ้านเราเนี่ยน้ำอ้อยมันหวานกว่าที่จีนนะคะแล้วก็สีมันจะแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่กลิ่นไม่ค่อยหอมเท่าไหร่แต่คือว่าถ้าใส่เป็นน้ำตาลอ้อยไปเลยอ่ะมันหวานมากเลยนะคะคือมันไม่เหมือนกันกับที่จีนเลยอย่างเงี้ยน้ำก็เลยไม่ใส่น้ำก็เลยใส่เป็นน้ำตาลกรวดไปเนาะนี่นะคะถ้าเกิดว่าจะทำเป็นซุปสาลี่ก็ได้ค่ะก็เปลี่ยนเอาเห็ดหูหนูขาวออกแล้วก็ใส่สาลี่ลงไปหรือว่าจะใส่เป็นแอปเปิลเหมือนแม่สามีน้ำก็ได้เนาะคนจีนเนี่ยถ้าช่วงที่เป็นหวัดหรือไออะไรอย่างเงี้ยไอมากๆเขาจะเอาไปต้มกับสาลี่นะคะให้กินซุปสาลี่อย่างเงี้ยมันจะหายเป็นหวัดเป็นไอได้เนาะน้ำก็กินตอนที่น้ำอยู่ที่จีนแล้วไม่สบายอ่ะ มันจะหวานไม่มากนะคะ ออกหวานนิดๆแต่ก็หวาน มันจะมีความหอมของโกจิเบอร์รี่ แล้วก็พวกพุทราจีนนะคะ พุทราจีนนี่หอมมากๆเนาะ ก็พุทราจีนนี่ผู้หญิงก็กินก็ดีนะคะ จริงๆอ่ะแฟนน้ำก็อยากให้น้ำกินได้ทุกวัน แต่คือว่า กินได้ทุกวันค่ะ แต่ต้องลดน้ำหวานเนาะ เพราะว่าด้วยความที่น้ำชอบกินหวาน ปกติก็กินหวานอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็กลัวเป็นโรคเบาหวานอยู่ ก็เลยแบบพักๆบ้างนะคะ ก็ไม่อยากให้แบบกินน้ำตาลเยอะเท่าไหร่เนาะ แต่ก็สดชื่น จริงๆก็เอาไปทำเป็นรังนกได้นะคะ เป็นตุ๋นรังนกได้ก็ใส่เหมือนกันเลย แต่แค่ว่าเอาเห็ดหูหนูขาวออก แล้วก็เอาใส่รังนกแทนนะคะ เราก็เหมือนกันเลยเนาะ จะใส่เป็นพวกลำไยอบแห้งด้วยก็ได้ แต่ที่บ้านไม่มีนะคะ น้ำก็เลยไม่ใส่เนาะ นี่นะก็เป็นซุปนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ตู้เย็นไว้ หรือว่าใครแบบที่แบบว่าอยากเอาไปเป็นประกอบอาชีพได้ ก็สามารถลองเอาไปทำขายดูได้นะคะ ใส่ขวดน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ใส่ขวดน่ารักน่ารักนะคะ ใส่ตู้เย็นแล้วก็เอาไปขายดูนะคะ ก็จะสดชื่น จะกินแบบร้อนก็ได้ จะกินแบบเย็นก็ได้นะคะ ก็คือดีเหมือนกันหมดเลย มีคุณภาพ มีคุณสมบัติดีนะคะ มีแบบเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยเนาะ ก็เอาไปลองทำดูนะคะ ไปทุกคนตอนนี้ร้อนแล้วนะ เดี๋ยวน้ำจะเอาไปใส่ตู้เย็นก่อน เดี๋ยวร้อนมันหายร้อนก่อนไปใส่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็อาจจะหาขวดมาบรรจุด้วยเนาะ เพราะว่าเราทำทีนึงอะมันหม้อใหญ่ เราก็แบบกลัวมันเสียอะไรเงี้ย ก็ใส่เป็นขวดเป็นขวดไว้นะคะ แน่เนาะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวน้ำเอาสูตรอะไรมาให้ดูอีก เดี๋ยวก็มาติดตามรับชมกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้น้ำไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ